เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และพสกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยมีนายนิมิต วันชัยธนวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยข้าราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ อาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี
ชิราลงกรณ์มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สดุดี